ผู้รับเหมาคนเก่าเอาสร้างไฟมาแบบว่าบ่ได้มาตรฐานครับพี่น้องเฮ็ดว่าภาษาชาวบ้านเฮาคือเฮ็ดงานมากง่ายจริงๆนะครับผม เฮ็ดงานมาง่ายนะครับ แล้วกายผู้รับเหมาคนเก่าพี่น้อง สั่งไอ้เสิร์ว่า สั่งไอ้ทั้งอื่นเนี่ยเฮ็ดบัวเฮ็ดหยังที่ไว้บ่หลายเด้อครับผมแต่ว่าบ่จ่ายเงินเขาครับพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขูทุกคน สวัสดี FC ช่างน้อยพาเพลินนะครับผม สวัสดีตอนเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับพี่น้องนะครับผม พามาชมนะครับบรรยากาศนะครับ ต่อกำแพงครับพี่น้อง ต่อกำแพงด้านข้างครัวครับพี่น้อง ด้านข้างครัวนะครับผมนะครับ นะครับผมนะครับ ด้านข้างของครัวนะครับ ก็เฮ็ดให้มันซ้ำกันกับกำแพงเก่าครับพี่น้องนะครับ เท่ากันนะครับผม ตอนนี้ตอนเช้า สร้างหน่อยก็ไปซื้อตะข่ายเหล็กมาแล้วพี่น้อง ไปซื้อตะข่ายเหล็กมาแล้วนะครับผม ตะข่ายเหล็กเอามาเฮ็ดครัวครับพี่น้องนะครับผม เสร็จแล้วเอามาแล้วนี่ครับหนึ่งม้วนครับผม หนึ่งม้วนครับ เป็นตะข่ายเหล็กยางหนาเลยครับผม ตาข่ายเหล็กยางหนานะครับนี่ครับ ยางหนาเลย ที่จะเริ่มก่อขัดนะพี่น้องมันนี้นะครับ
ตัวตอนว่ะ ตัวตอนหรือหัวเห็ดหัวกา
ช่างป่อง กับน้าชัยนะครับผม เทตรงนี้แล้วก็แล้วแล้วพี่น้องวันนี้ล่อเทปูนล่อท่าสีที่เดียวครับผม เดี๋ยวจะได้ไปเบิ่งสีมาให้น้าชัยครับพี่น้องนะครับ <laughs>
ไม่ถามเนาะ
พาชมบรรยากาศคาเฟ่นะครับผม ไปเบิ่งบริเวณน้าชัยกับช่างป่องนะครับ ตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้าตรงบริเวณโคกหนองนานะครับ ขอบสระนะครับผมหมู่บ้านนะครับ ว่านสร้างหน่อยบอยู่ครับพี่น้องว่านไป พาป้าจ๋อไปเฮ็ดธุระอยู่ที่มุกดาหารนะครับผมครับ แปลนนะพี่น้องมันแปลนแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะครับมันหกครับผมครับ รกรก มันรกมันรก สะอาดสะอาดดีนะครับผม โอ้หัวลมออกได้พี่น้องนะครับ หัวลมออกแล้วครับน้ำลมหนาวกำลังมานะครับ ปลากระบืนลงลีลงหาน้ำแล้วบัดพี่น้องครับ ออกแล้วหัวลมออกแล้วนะครับ เนาะ บรรยากาศนะครับ วันนี้ก็จะได้ไปมุกดาหารนะครับวันนี้นะครับผม ไปมุกดาหารต่อครับพี่น้องนะครับผม พาป้าเจียวกับน้องนาริตะไปหาหมอคุณหมอนัดครับพี่น้องนะครับ ตาก็หายดีแล้วครับผมหายแล้วนะครับผม ไปตามหมอนัดซื้อๆครับพี่น้องนะครับ อุ้ยปลาพี่น้องปลา ปลาบืนปลาบืน แล้วพี่น้องว่านช่างป่องกับน้าชัยนะครับผมตัดหญ้าพี่น้องนะครับ ตัดเบิดเลยครับผมบริเวณโค้งน้องนานะครับผม โค้งอีหลีครับพี่น้อง ช่วงนึงช่างเดือกับตัดด้านหน้าครับผมช่างเดือกับตัดด้านหน้าออกแค่นี้แล้วนะครับผมวันนี้แถวนี้มันหกโลกมากนะครับผม น้าชัยกับทีมสร้างพอดีตัดหญ้าพอดีฝนตกบ่ได้เฮ็ดกำแพงครับพี่น้องนะครับผม ทีมสร้างมันก็เลย ได้จังหวะตัดหญ้าพี่น้องตัดหญ้านะครับผม ตัดหญ้านะครับน้าชัยกับจ้างสร้างนะครับมาตัดหญ้าให้บอดครับพี่น้อง นะครับ บ่หน่อยนะครับพี่น้องกว้างนะครับผมบริเวณกว้างนะครับ ครับบริเวณโขงน้องหน้าพอการนะผมพี่น้อง ว่าสร้างบ่มาเกี่ยวหญ้าให้งัวเนาะพี่แม่นบ่ได้ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องนะ อากาศตอนนี้ล่มวีวี โอ้ล่มอ่อนละ ดูแลสุขภาพเลยนะพี่น้องเด้อนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมดูแลสุขภาพนะครับ มันสิไปว่า คนท้องมันสิบ่สำบายส่วนช่วงอากาศเปลี่ยนนี่พี่น้อง จากร้อนจากฝนแล้วมาร้อนมาหนาวสินะครับผมอากาศปรับ บ่ทันครับพี่น้องเฮ็ดให้เฮาร่างกายบ่ค่อยสำบายนะพี่น้องเนาะ น้าชัยกับช่างป่องนะครับผม ทางกันแซ่เลยพี่น้องเอาซีมสร้างมาเฮ็ดนะครับ อื่นก็สิได้เริ่มนะครับพรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มน่าจะได้เริ่มลงกระเบื้องแล้วก็ก่อครัวครับพี่น้องนะครับผม โลกแพงครับผม พัดโทรศัพท์จนสั่นเลย บรรยากาศ ทงไฮทงนานะครับ คาเฟ่เปิดแล้วนะครับผมเปิดใช้บริการแล้วนะครับ คาเฟ่เปิดแล้วไปสั่งเหล็กครับผมแต่เช้า สั่งตั้งแต่7 โมง ตั้งแต่7:30นะครับผม ไปสั่งเหล็กให้ลูกเคนป้าเจ๋วมาเห็นลุงสีดำครับพี่น้อง ที่แรกก็เลยไปซื้อตะข่ายเหล็กครับผมไปซื้อตะข่ายเหล็กนะครับ เลยได้จังหวะในโอกาสเลยสั่งเหล็กมาให้ลูกเคนนำครับพี่น้องนะครับ ชมบรรยากาศคาเฟ่เรานะครับผม ทีมงานเราวันนี้ว่างมือนึงพี่น้องนะครับผมว่างมือนึง แล้วก็เล่นอีกมืออื่นแล้วก็ตีโค้งมาจัดงานอยู่ที่วัดบ้านหินเหล็กไฟนะครับผม นาริตะไลฟ์ครั้งที่73นะครับผมนะครับ เป็นตรงกับวันเกิดของน้องนาริตะด้วยนะครับผม ครั้งที่73ครับผม เป็นบรรยากาศก่อเขา ปิวสไว้เลยครับพี่น้องนะครับผมครับโอ้ลมออกแล้วครับพี่น้อง บาริสต้า เกคุงครับพี่น้องเซลฟี่ เป็นที่แบบว่าที่เช็คอินที่เซลฟี่ด้วยนะครับ ใส่แบบบางหันแล้วก็สิมาสมปูนพี่น้องสมปูนไปเท่นะครับผมก็สิมาแกะแบบออกครับผม แกะแบบออกแล้วแต่ใส่เพื่อก็จะเอาดินมาใส่ครับพี่น้องนี่นะครับเอาดินมาใส่นะครับผม พี่น้องนะ ตรงหน้าเขียวกับจีเพชรแล้วแบบมันสดชื่นดีนะครับพี่น้องนะครับ ฟองทุ่ง หน้าลมพัดบีบีนะครับผมสดชื่นดีดี โอ้ลมออกแล้ว บรรยากาศคาเฟ่นะครับ เซลฟี่พี่น้องครับ เก๋คุงเซลฟี่นะครับเก๋คุงนะครับผม บาริสต้าของเรากินข้าวแล้ววะ
สวัสดีค่ะกินแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า
ลมหนาวมาแล้วเด้อจ้า
ลมบีบี
มาชมบรรยากาศ คาเฟ่ได้นะคะ
อ่ะสั่งพอดมาแล้วสั่งพอด ได้สิกินกาแฟยังไง เอาสั่งพอดตีรถกลับมาพี่วะ
ครับ
สวัสดีครับช่างพอดนะครับผม มาเห็ดไฟต่อให้ปะเนี่ย
เก็บงานไปครับเก็บงานไป
อ๋อน้องบีบีนะครับผม
ตัดทางนู้นแล้วก็ติด
บีบีจ๋าเอากาแฟหน่อยจ้ะ
ได้ข้าวว่าผู้เบา
กาแฟ
คาเฟ่ขนาดผู้เบา
<laughs> กาแฟหน่อยนะจ๊ะ โอ้มาต่อไฟดิบ่สร้างพร
ครับ
โอ้
ลองเมียนไหม เมียนเพราะว่า ห้องน้ำเราต้องมีน้ำอุ่นอยู่แล้วไงเอาไฟเข้ามาปิด
อ๋อ ติดอยู่ดิ
นะ
นี่ไง นู่นติดอยู่
เราคือต้องปิด
อ๋อ เหรอ เอาคอยปีเดียวได้มาซอบครับผมนี่ครับพี่น้อง เดินซ้ายมากพี่น้องเพราะหนึ่งจะได้ติดตั้งน้ำอุ่นด้วยนะครับผม ติดตั้งระบบน้ำอุ่นด้วยนะครับ ครับน้องบริเวณนี้ครับผมช่างพรนะครับผม อ๋อลุยกันตะสอบเลยป่ะช่าง
โอ้ยต้องเฝ้าแล้วมื้อนี้สักก้อน
ว่าให้อาบได้ไหมเด้ออุ่นไหม
เอ้ย
เฮ็ดเจ้าของสร้างนี่น้ำอุ่น
จ้า
น่าจะ3ขึ้นอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยขอถามกับสองมีเครื่องมีสองไหมเห็นไหมของแดนเซอร์มีตัวหนึ่งกับของสังฟอนมีเครื่องหนึ่ง
อ๋อ ครับผมติดตั้งน้ำอุ่นนะครับผมนะครับ
หนาวหลาย
ว่ามันเย็นนี่ลีเลยลมหนาวออกละ
ลูกหนาวมาแล้ว
ลมหนาวมาแล้วนะครับ กำลังติดตั้งน้ำอุ่นครับพี่น้องนะครับติดเดินสายไฟไหมพี่น้องเพราะว่าสร้าง ช่างไฟช่างคนเก่าที่สร้างนั่นนะ ผู้รับเหมาคนเก่าเอามาเพื่อเดินไฟแบบว่าเพิ่น จำสายดินมัน ท่านผัดเตะไว้ครับพี่น้องมันโดดน้ำมันกัดซอดครับผมนะครับนี่ครับผม ช่างที่ผู้รับเหมาคนเก่าเอามาทำเนี่ยครับพี่น้องเบิ่งที่ละวางยาพี่น้องนะ นี่คือความจริงนะครับผมวางยาเลยครับพี่น้อง วางยาวางระเบิดเวลาได้นี่เราสร้างเนาะ
ครับผม
ระเบิดเวลาได้เนาะ นี่คือระเบิดเวลานะครับผมนี่แหละพี่น้องคือว่า อันนี้แก้หลายเที่ยได้ครับพี่น้องนี่แก้หลายรอบแล้วนะครับผมแต่ว่ารื้อใหม่หมดเลยทีนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของทีมงานพร้อมพี่น้องนะครับผม คนรับเหมาคนเก่าแล้วพี่น้องเอาสร้างไฟมาเฮ็ดไม่ได้มาตรฐานนะครับผมนะครับ ไม่ได้มาตรฐานก็จะเป็นเรื่องนี้นี่แหละนะครับผมนะครับ สร้างพรครับสร้างกันเลยเดินไฟใหม่นะครับเอาเส้นใหม่หมดเลยแล้วสร้างเนาะ
ครับผม
เอาเส้นใหม่หมดเลยครับเดินจาก ของบางทีข้างนอกนะใส่ท่อมาเลยครับผมใส่ท่อมาใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้คือปลอดภัยแท้แล้วบัดเนาะ บ่ลงน้ำเลย <laughs> อันนั้นสั่นเพิ่นพันแบบว่าสร้างเกาเพิ่นพันผ่าเตรียมไว้บัดนี้น้ำซึมเขามันก็สอดจังซี่นะครับพี่น้องดูภาพเลยมันก็ไฟดับมันตัดบัดนี้ครับผม เฮ็ดให้ไฟตกนู่นนี่นั่นหลายอย่างครับพี่น้องเลยเดี๋ยวมื้อนี้ถือโอกาส เป็นเด็กจังหวะแม่นเด็กจังหวะดีก็เลยบูรณาการใหม่เดินสายไฟใหม่เบิดลองสร้างเนาะ
ครับผม
ก็เลย เพื่อความปลอดภัยของเฮานำแหละครับพี่น้องนะครับผม นะครับประมาณนี้ครับพี่น้องก็เป็นมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ ผู้รับเหมาคนเก่าเอาสร้างไฟมาแบบว่าบ่ได้มาตรฐานครับพี่น้องเฮ็ดว่าภาษาสบายเท่าคือเฮ็ดงานมากง่ายจริงๆนะครับผม เฮ็ดงานมาง่ายนะครับ แล้วไกผู้รับเหมาคนเก่าพี่น้อง สั่งไอ้เสิร์ว่า สั่งไอ้ทั้งอื่นเนี่ยเฮ็ดบัวเฮ็ดหยังที่ไว้บ่หลายเด้อครับผมแต่ว่าบ่จ่ายเงินเขาครับพี่น้องนะครับเขามาถามสร้างหน่อยดูว่าเป็นจังไดเนี่ยโอ้ยติดต่อผมบ่ได้เด้อซะดอกนะครับ ให้แม่นผู้รับเหมาเบิ่งคลิปนี้ก็ติดต่อไปหาเพิ่นได้เด้อนะครับ ผู้รับเหมาคนเก่านะครับผม ช่าง นั่นล่ะช่างจอมโกงนั่นล่ะติดต่อไปหาเพิ่นเนี่ยสั่งเช่นเฮ็ดบัวให้ยังไว้นะ เพิ่นมาถามสาวหน่อยเพิ่นกับ ลงทุนเองนะครับผมซื้อปูนซื้อหยังมารอเป็นบัวเป็นหยังไว้นะครับผมสร้างผู้รับเหมาคนเก่าไปสร้างเพิ่นไว้ว่าให้มา เฮ็ดให้แน่ว่าซั่นเงินบ่จ่ายเพิ่นนะครับผมตอนนี้ก็หนีหายไปเลยนะครับผมนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ติดต่อหาเพิ่นในเด้อหรือตวนเพิ่นนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับผมคลิปนี้กับประมาณนี้ครับพี่น้องมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับอัปเดตโครงการบ้านแสงทองฟินแลนด์นะครับผมอัปเดตระบบไฟให้ดูนะครับผมนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้สำหรับการพบกันคลิปหน้าสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าโชคดีมีชัยร่ำรวยสวัสดีครับ